เสียงลมหนาวพัดลอดทุ่งนาปลายฤดูเกี่ยวข้าว ข้าวเหลืองอร่ามถูกเก็บจนเหลือแต่ตอซัง ชาวบ้านหนองผือเริ่มปิดประตูเรือนแต่หัวค่ำ เพราะรู้กันดีว่า ยามใดเดือนดับ เสียงระฆังวัดสิแว่วเอง เมื่อนั้นอย่าออกจากเรือนเด้อ ตำนานนี้ไม่มีใครกล้าเล่าดังๆ นอกจากผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะมันคือเรื่องของ พระกินเณร พระผู้ละศีล กินเลือดกินเนื้อศิษย์ตนเอง ตอนที่หนึ่ง พระธุดงค์จากดงไพร ราวยี่สิบกว่าปีก่อน มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินเข้ามาทางป่าดงผีปู่ตา รูปร่างผอมสูง ดวงตาลึกโหล ผิวคล้ำเหมือนคนอดนอนมานาน ท่านเรียกตัวเองว่าพระครูอินคำ พระครูอินคำไม่เหมือนพระทั่วไป ไม่บิณฑบาตยามเช้า ไม่ฉันรวมกับพระอื่น ชอบเข้าป่าลึกยามค่ำ แต่ท่านกลับมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ใครป่วย ท่านเป่ามนต์ก็หาย ใครถูกของ ท่านถอนให้ได้ ใครค้าขายฝืด ท่านให้ผ้ายันก็ดีขึ้น ชาวบ้านจึงศรัทธาจนยอมให้เด็กชายหลายคนไปเป็นเณรอยู่ปรนนิบัติ ตอนที่สอง เณรหายกลางดึก เณรน้อยรูปแรกชื่อเณรสิงห์ คืนหนึ่งหลังวันพระ เณรสิงห์หายไป รองเท้าไม้ยังอยู่ใต้กุฏิ จีวรพับเรียบร้อย แต่ตัวเณรไม่อยู่ พระครูอินคำบอกว่า เณรสิงห์บ่มีบุญ อยู่ต่อบ่ได้ ผีป่ามาเอาไปแล้ว ทุกคนเชื่อ แต่หลังจากนั้นเณรอีกสองรูปก็หายไป และอีก และอีก ทุกครั้งพระครูอินคำจะจุดธูปกลางดึก เสียงสูตรภาษาบาลีปนคำผีดังออกจากกุฏิ และเช้าวันรุ่งขึ้นจะมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ใต้บันไดกุฏิ ตอนที่สาม ความจริงใต้กุฏิ คืนหนึ่ง ลุงถิดบุญมาอดีตพระที่สึกแล้ว เห็นเงาดำแบกอะไรยาวๆเข้ากุฏิ จึงแอบไปดูใต้ถุน สิ่งที่เห็นทำให้ลุงทรุดเข่าทันที กระดูกเด็ก กะโหลกเล็กๆ ฟันเณร และหม้อยันใส่น้ำแดงข้น ในหม้อมีหัวใจมนุษย์แช่อยู่ พร้อมอักขระกินเณรเสริมอาคม ลุงรู้ทันที พระครูอินคำไม่ได้รักษาศีล แต่กำลังทำไสยศาสตร์ต้องห้าม การกินเณรเพื่อยืดอายุและเพิ่มฤทธิ์อาคม ตอนที่สี่ พระไม่ใช่พระ คืนเดือนดับ ชาวบ้านรวมตัวกันไปที่วัด แต่ยังไม่ทันถึงกุฏิ เสียงกรีดร้องดังลั่น พระครูอินคำไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ร่างท่านสูงผิดรูป ปากฉีกถึงใบหู ฟันแหลมยาว จีวรกลายเป็นสีคล้ำเหมือนเลือดเก่า ท่านกระโจนใส่ชาวบ้าน กินเลือดสดๆต่อหน้าพระประธาน แต่ทันใดนั้น ปู่ตาผีดงที่ชาวบ้านเคารพ ปรากฏร่างขึ้น พร้อมเสียงฟ้าผ่า ผู้ใดบวชแล้วผิดศีล ผู้นั้นบ่ใช่พระ แต่คืออสุรกาย ผีปู่ตาฟาดไม้เท้าลงดิน แผ่นดินแหยก ดูดร่างพระกินเณรลงไปทั้งเป็น วัดทั้งวัดไหม้ในคืนเดียว ตอนที่ห้า ตำนานที่ยังไม่จบ วัดหนองผือถูกทิ้งร้าง กุฏิไหม้แต่บันไดยังอยู่ กลางคืนบางวันคนผ่านป่าจะได้ยินเสียงสวด เสียงเคี้ยว และเสียงเด็กเรียกเบาๆว่า อาจารย์ ค่อยเจ็บ ผู้เฒ่าบอกว่า พระกินเณรไม่ได้ตาย แต่ถูกจองจำอยู่ใต้ดิน รอวันที่คนโลภ คนหลงศรัทธาไปปลดปล่อยโดยไม่รู้ตัว บทส่งท้าย ตั้งแต่นั้นมาชาวอีสานจึงสอนลูกหลานว่า พระแท้บ่ต้องอวดอาคม คนดีบ่กินเลือดผู้ใด ศรัทธาได้แต่อย่าตาบอด เพราะบางทีผ้าเหลืองอาจซ่อนผี